ลื่น ค่อยๆเดินมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเคค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา หยุดก่อนหยุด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 นั่นแหละนั่นแหละ โอเคลืมตาได้ หันหลังมา นี่ไง
เนี่ยนะต้นไม้วิเศษ
แท้แด สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะโรส
หอยต้นวาเลนไทน์อ่ะใครเขาให้ต้นกระบองเพชรกันน่ะ
โหยโรส นี่ไม่ใช่ต้นกระบองเพชรธรรมดานะพันธุ์เนี้ยเราเพาะเองกับมือเลย มันเป็นต้นไม้วิเศษ มันสามารถอ่านใจคนเลี้ยงได้นะ อ่ะไม่เชื่อลองดูอ่ะ นี่ไงเดี๋ยวเราขอบ้างนะ แท้แน่ ถ้าเธอยิ้มฉันจะยิ้มไปกับเธอ
นี่ก็โอเคนะเนี่ย ขอบคุณนะต้น แต่รถไม่รู้หรอกนะว่ารถจะทำมันตายหรือเปล่าอ่ะ แต่ถึงยังไงอ่ะรถอ่ะก็อยากได้ดอกกุหลาบอยู่ดี
ต้นกระบองเพชรก็มีดอกนะสวยด้วย
ช่างเถอะ ยังไงอ่ะรถก็ได้ทุกปีอยู่แล้วแหละแต่ปีเนี้ยอยากได้จากคนที่เรารักแค่นั้นเอง
วันนั้น เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รู้จักกับต้นไม้แห่งรัก แต่ไม่นาน หลังจากที่ฉันได้รับรู้ถึงการดำรงอยู่ของมัน ความรู้สึกดีๆ ทุกอย่าง ก็จางหายไป จากไปพร้อมกับรอยยิ้มของฉัน และรอยยิ้มของต้นกระบองเพชรต้นนั้น มันไม่เคยยิ้มอีกเลย จนในที่สุด ฉันก็คิดได้ ไม่ใช่เพราะฉัน ที่ทำให้กระบองเพชรต้นนี้ไม่ยอมยิ้ม แต่เป็นเพราะกระบองเพชรต้นนี้แหละ ที่ดึงให้ฉันติดอยู่กับอดีต ลบเลือนรอยยิ้มของฉัน แทนที่มันด้วยสีหน้าของความเจ็บปวด ทางที่ดี ฉันควรจะปล่อยมันไป ขืนเก็บไว้ทั้งต้นไม้และฉัน คงไม่มีวันยิ้มได้กันอีกเลย
ไม้
บ้านที่สร้างด้วยไม้กับใบ
โหยโรส
บ้านที่สร้างด้วยไม้กับใบจากคือบ้านของฉัน อยู่กับสวนกับดอกไม้บานสีสันสดใส พ่อแม่ฉันสุขสำราญพ่อพันธุ์ต้นไม้ขายต้นไม้ที่ขายดีที่สุดก็คือต้นรัก ออกดอกเป็นความห่วงใย กำลังใจคือผลของมัน ปลูกก็ง่ายไม่ต้องคอยฤดูกาลแดดและน้ำไม่ใช้ ใช้เพียงการดูแลทนุถนอมเอาใจขึ้นง่ายตายเร็วแต่บางต้นไม่มีวันโรยรา เราช่วยกันเอาต้นรักที่พอได้ส่งไปตามบ้านที่ต้องการอยากจะได้ หรืออยากจะเติมเราไม่คิดเงินเพราะตีค่าไม่ได้ บ้านทุกบ้านที่ฉันส่งไป อิ่มเอมใจ ส่งยิ้มให้กัน ใจ